ถ้าจะเอาก็เข้ามากันให้หมดเลยพวกมึงไงอย่าโชว์ลำพวกกูมีแต่โชว์ตังเจ๋งจริงพวกมึงก็เข้ามากันที่โนวันพวกนี่แต่พูดแต่ว่าโนทำเพราะไงไม่ต้องสงสัยทำไมฝีมือของพวกกูโปจังผ่ามาสิบด่านพวกกูผ่านร้อยเชิงร้อนซะที่ไหนพวกมึงมันน้อยเพลิงมาแบบชิวๆพวกกูพันจอยเติมถึงนุวันจะคนน้อยแต่ละประกันวร้อยเปอร์ใส่กันให้เต็มอย่าเพิ่ง่งไปให้มิดดี้พวกเด็กน้อยมึงอย่าเข้ามาใกล้ชิดพี่เก่งมาจากไหนพวกมึงก็ต้องยอมร้อนไร่สัตว์โดยคอนทูโนวันฟิตตี้แต่ไม่ต้อนรับนะพวกขยะสังคคคคคคคมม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 มถถ้้้้้าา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 พพพุงงงงงงปกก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 กดดีูููใใชชชนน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 ฝฝััััััจจจววววไไไไ่่่่ลลลรเเเยยยหหหึึะะขโแแทออตส เพื่อที่แก้เคสพวกมึงแย่แล้วพอตำแหน่งที่พวกกูเล็งเอาไว้บนหัวของพวกมึงแม่งเป็นมึงต้องแยกแยะถ้าเกิดว่าต้องันเพียงเดตัวระวังน้ำตาพวกมึงแม่งเละดินเอาพึ่กูแม่งเซฟถ้าไม่เซฟเดี๋ยวพวกแม่งเละพวกกูจริงไม่จริงให้พวกแม่งเช็คพวกมึงแอคกันเหลือเกินไอแม่งเนี่ยโนวันซิตี้พวกกูไฟแรงพวกกูแกงก็หลงที่ดินทหารใบแดงใจแรกใจยังไม่มีใครแทนต้องกูมาในมือพี่น้องกูลงตัวก ถ้าใครมีเรื่องละวันจะโดนเากูไปลั่นกไถ้เก่งกันจริงให้มึงเข้ามากูมีกันน้อยแต่ใจกันร้อยนี่แหละวันสิตี้ใหงปรับมัจะจับขมามี่อยากให้เสือกมาส่างก็ปุวยกาก็จะฆ่ามึงดับมึงที่สร้างพากูสราา์กันจัดคงไม่วางให้มึงพาบัวฆ่าเากูฆ่าไว้าสถ้าอยาไม่ลืมกับกูมึงเอามาอีกสิคันมึงก็รู้ไดนี่นว่าสิตี้ไม่มีใครจำผิดกันกูคคุมมาเทพนะวันแก๊งละวันแก๊งลนวันแก๊งอย่า็มองพวกกูเท่ยู่ในถิ่นของกูรับรองไอ้สารพวกมึงต้องเรียกว่าเทพไรัง อ่ะไม่มีพวกบ้าเกมไม่มีคนดักกินถ้าอยากเราขอมันเข้ามาเลยเลยกูจะซับกับมึงกูแค่บาทสองบานแล้วก็คำอีก2องคำอยู่ในเมืองพวกกูโตกันได้แค่วัน2วันขอแค่เซฟเดียวกูต้องให้มีของกันวันที่ที่เขาไฟแรงไ่แว้ใวยสองฟังก่อนจะจัดแล้วกูฝากโนวันเมืองที่กูสร้างมากับภาพโนวันมึงก็รู้ดีเพื่อกูเหมือนโตมาถ้าไม่อยากตั้งามกันให้หมดเลยพวกมึงอยอาโชนำถ้ากูมีแต่โชว์ตังจริงจริงพวกมึงก็เข้ามากันที่โนวันพวกมึงมีแจะพูดแต่ว่าโนทำเพราะไงไม่ต้องสงสัยทำไมตีมือของวจา่นนะ มานให้หมดในพวกมึงเงอยาโชว์ลำำที่กูมีแต่โชว์ตังจ,งจริงๆพวกมึงก็เข้ามากันที่โนวันพวกมึงมีแต่คู่แต่ว่าโนทำเพราะงานไม่ต้องสงงใสทำไมฝีมือของพวกโกโูจังผ่านมาทิพด่านพวกกูผ่านร้อยเชิงร้อนถันที่ไหนพวกมึงมันน้อยเพลิงมาแบบชิวๆพวกกูผ่าน ยอยเติมถึงโนวันจะคนน้อยแต่ละประกันน้อยเปอ่มกู <c oughs> ไม่ใช่ยางลบที่จะมาลบใครแต่โนวันใครเจ๋งมาเจอนายกไฟ <c oughs> พูดไปลอยลอยไม่ได้กล้ทบใครแต่ว่าน้ำหยุดเดียวมึงอย่ามาลดไฟมึงไม่เจ๋งอย่างที่ว่าพวกมึงระวังโดนไฟลามไปที่บ้านพวกมึงดูด้วยว่าโนาวันให้ที่สร้างใครแม่งซอกสิทธิ์เดี๋ยวส่งตีไปที่หน้าดูเวลานี้ใครที่ล่าโนวันซิตี้มีแต่เพื่อนมีแต่แก๊งยิงกูไม่ได้พราะพวกมึงมีแต่แม็กใครเฟี้ยวเข้ามาเลยพวกมึงอย่าเอาแต่แอ๊บ

โนวันพุ่งนี่แต่คู่แต่ว่าโนทำเพราะไงไม่ต้องสงสัยทำไมฝีมือของคว่กูโปรจางหอามาฟิบด่าดพวกกูผ่านร้อยเชิงร้อนชาที่ไหนพุ่งมันมน้อยเพลิงมาแบบชิวๆพวกกูพันจอยเติมถึงโนวันจะคนน้อยแต่ละประกันวร้อยเปิด